สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องอาร์มบัสซิ่งแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆสังคมรถบัสที่ติดตามอาร์มอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้อาร์มจะพามาดูอีกชิ้นส่วนหนึ่งของรถบัสนะครับ ก็คือเบาะนั่นเองนะครับ เป็นส่วนที่ผู้โดยสารหรือลูกค้าเราอ่ะจะใช้การนั่งระยะทาง นานๆใช่ไหมครับนะครับเป็นถือว่าเป็น ตัวที่จุดขายสำคัญนอกจากรถห้างแล้วครับ เบาะนี่คือคือจุดขายเลยนะครับ ถ้าเบาะนั่งสบายเบาะนั่งนุ่มตัวปั้นดีเนี่ยแน่นอนลูกค้าติดใจแน่นอนเนี่ยครับ อ่านี่คือฟูกตัวเบาะนี่คือคือตอนนี้เรามาถ่ายที่ ที่โรงงานเลยนะที่สถานที่ทำเบาะปั้นเบาะเลยครับตอนนี้เราอยู่อู่นะครับที่ทำเบาะอยู่ที่บ้านโป่งเลยนะครับผม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเบอร์ติดต่อ นะครับไว้ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆใครที่ สนใจนะครับ อ่าเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราเริ่มแรกเรามาดูตัวนี้ก่อน เราไปดูโซนด้านหลัง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอ่าบริเวณ การตัดหนังเบาะ เบาะที่เราจะพูดถึงวันนี้คือเป็นเบาะ หุ้มใหม่นะ เบาะหุ้มใหม่มันจะมีทั้งเบาะสร้างใหม่กับเบาะเบาะมือสองที่ ยกตัวอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยมันคือเบาะที่ เก่าใช้งานมาแล้วแต่เรานำมาปรับปรุงใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวโยกมันอาจจะเสียสปริงตัวโยกตัวเนี้ยมันอาจจะเสียแล้วเราอาจจะมาให้ร้านมาซ่อม หรือหุ้มผ้าใหม่ นะครับหรือมาหุ้มใหม่นะครับ ขั้นตอนของมันก็คือสมมุติว่าเราถลกหนังมันออกมาอย่างเงี้ยฟูกตัวเนี้ยมันอาจจะแฟบใช่ไหมเราอาจจะมีการเสริมเข้าไปนะครับไป เดี๋ยวเราพาไปดู การตัดผ้าตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าก่อนจะมาเป็นหนังเนี่ย ก่อนจะมาเป็นผ้าแต่ละสีแล้วเรามาทำเข้าลงเข้าลายเป็นลายเข้าหลามตัดลายนู้นลายนี้อย่างเงี้ย เป็นยังไงนะครับ ก็แล้วแล้วแต่ตามที่เจ้าของรถชอบนะครับ ก็มันจะเป็นไปตามลายที่ อ่าเพื่อนๆเห็นในเพจ เห็นในรูปรถที่อาร์มไปถ่ายมาใช่ไหมครับ มันก็จะมีลายนู้นลายนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีการออกแบบเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นเบาะใหญ่เลย นั่นนี่อันนี้น่าจะเป็นเบาะคู่นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูผ้าก่อนนะครับ อ่าตรงนี้ก็คือที่เพื่อนๆเห็นนี่คือทีมงานของ อ่าการตัดเย็บการตัดผ้าที่แต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเอง นะครับไหนครับ อ่าเริ่มทำแบบก่อนตัวจะเป็นตัวนี้ อ๋อตัวนี้คือคือวัดเพื่อจะให้มันเข้าแบบก่อนเนาะ โอ้ เนี่ยครับดูสิ คือปั้นให้มันเข้าแบบเป็นรูปร่างก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ เขียนแบบไปให้เขาแล้วช่างเขาก็จะทำตามแบบที่เราต้องการ
อืม เนี่ยครับคือปั้นเราต้องการมือไม้อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบางคนสงสัยว่าเอ๊ะเบาะ รถบัสทำที่ไหนต้องสั่งใหม่ไหมต้องอะไรยังไงนี่ดูสิ มีแต่รุ่นใหญ่ทั้งนั้นนะครับนี่ก็ตัดผ้า นะครับอ่ะ เราจะอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะให้เพื่อนๆใครสงสัยหรือจะทำจริงๆเนี่ยโทรมาที่อู่ได้เลย แล้วก็คุยกันเลยว่ายังไงแล้วก็มาคุยมาสอบถามมาดูงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาร์มอาจจะถ่ายแล้วก็พูดคุยเป็นเบื้องต้นพอไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็น
ผ้ากำมะหยี่ค่ะ
เป็นผ้ากำมะหยี่ใช่ไหมครับ อ๋อตัวที่อยู่ด้านหน้า อันนี้คือเป็นพวกปีกใช่ไหมพวกเนี้ย
ตัวนี้สวยให้ดูอันนี้
ไหนครับ
อันนี้เป็นเป็นตัว อันนี้เย็บประกอบ
อ๋อเย็บประกอบ
เขาตัดออกมาแล้วก็มาเย็บเป็นตัวนี้
อ๋อคือคือไอแผ่นเนี้ยมาจากชิ้นส่วนแค่นี้
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วมาประกอบกันให้มันได้ตรงนี้
แล้วได้ตัวนี้
โอ้โหดูสิครับ
โจมโจมลองเข้าคิ้วให้เขาดูตัว
เพื่อนๆดูสิ กว่าจะมาเป็น
เข้าคิ้วตัวนี้ให้ดู
อันนี้คือแผ่นหลังเนาะ
ผ้าข้างที่ไหนอ่ะ
อันนี้คือแผ่นหลังใช่ไหมแผ่นแผ่น
อันนี้แผ่นหน้า
แผ่นหน้า
แผ่นหน้า
ข้างข้าง
ค่ะเจนนี่ขอข้างคู่ดิ ข้างบอกข้างคู่
อ๋อ
จะให้เขาประกอบให้ดูตัว
อ่ารู้ตัดดาวไปแล้ว
นี่คือแผ่นหน้าเลยนะเนี่ยดูกว่ากว่าจะได้ดูสิ
ช่างบอกนั่งอย่างเดียว
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อนแล้วก็ไปเข้าตัว
โอ้โห
หนูว่าข้างไม่ครบใช่ไหม ข้างข้างข้างกับมือ ข้าง
คือต้องบอกได้ว่ามันเป็นงานฝีมือนะเพื่อนๆมัน ผมเข้าใจว่ามันเป็นแบบแบบหุ่นยนต์ทำมาแต่นี่มันไม่ใช่มันงานฝีมือเลยก็คือ
ซับ
ตัวต่อตัวเลย
ซับอย่างดี
อ๋ออันนี้คือซับ ซับลายข้าวหลามตัดเนาะที่เขาเรียกกันเนี่ยครับเนี่ยครับอันนี้คือเป็นงานฝีมือของนี่เลย
ใช่ค่ะ
ของทีมงานที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่เลยครับนี่ครับ อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของรถนะที่จะชอบเป็นลายนู้นลายนี้อ่า เราอาจจะเป็นสีขาวสีดำสีอะไรก็ได้นะตรงนี้นะครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นหน้าที่ คือแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปเลยนะครับเรามาประกอบกัน นี่ครับ
เดี๋ยวจะเข้าให้ดูตัว
อ่ะเดี๋ยวให้ พี่เข้ารูปแบบให้ดูดูสิ
อันนี้ประกอบเสร็จแล้ว ดูพอกันพอกัน
เดี๋ยวไปนี้เดี๋ยวไปนี้อันนี้เย็บผิด
ไม่เจอเพราะว่า อันนี้แบบแบบ
โอ้สุดยอด
อันนี้ก็คือแบบนี่ไม่ใช่ตัวจริงนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ตัวจริง
นี่คือแบบ
อ๋อคือ
ใกล้เคียงตัวจริงที่สุด
เจ้าของรถเอาแบบนี้มาให้
ใช่
ว่าต้องการแบบนี้สี่สิบตัวสมมุตินะสี่สิบตัวอ๋อแบบนี้เลย
ใช่ใช่ จ้ะ
อันนี้คือแบบยกมาให้อืม
นี่คือแบบนี่คือแบบ ขึ้นแบบก่อน
ขึ้นแบบมาให้แล้ว
เพราะตัวจริงจะเรียบร้อยกว่านี้
แล้วแล้วก็ให้เราก๊อปตามนี้เลย
ใช่ก็พี่มาทำแบบเอง เขาแค่เขียนมาว่าเขาอยากได้แบบเนี้ย
อืม แบบนี้ใช่ไหมครับอืม อันนี้คือวาดแบบใช่ไหมครับพี่คนนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยเนี่ยไอ้กระดาษตรงนั้นน่ะคือแบบ
อ๋อ อ๋อ
กระดาษนั่นแหละค่ะ
อ๋อกระดาษตรงนี้
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อนี่กระดาษโอ้ เอ๊ะมันมันมันเหมือนอ่าตัดเสื้อผ้าเลยเนาะ
เสื้อผ้าน่ะเสื้อผ้า
ต้องมีแบบก่อน
นั่นน่ะน่ะคือเอา
อ๋อ
อันนี้บ่อนั่งปะไม่ใช่น่ะ นี่บ่อนั่งปะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยไม่ใช่นี่บ่อพิง นี่ไม่ใช่
อันนั้นตัวทิ้งอันนั้นตัวทิ้ง
นี่บ่อพิงบ่อนั่งอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ไม่ใช่นี่บ่อนั่ง บ่อพิงบ่อบ่อนั่งไอ้ตานี่เหรอ
อันนี้ก็วาดแบบขึ้นแบบมาอืม
ใช่ปะ นี่นี่บ่อนั่งไอ้ตาเหรอ
คือที่เห็นนี่คือเฉพาะงานผ้านะครับ ยังไม่ได้ไปพูดถึงงาน
บ่อนั่งเป็น
งานโครงสร้างงานเหล็ก
นี่เหรอ
งานฟูกใช่ไหมครับ อันนี้คืองานผ้างานสวมเฉย
อ๋อนี่มันเป็นบ่อนั่ง
อ๋อ นี่โอ้โหเกรงใจมากเลย คือจะคือจะถ่าย คือจะตัดให้ดูสดๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ อ่า อันนี้คือเป็นเป็นรูปร่างเลยครับ อ่า นี่คือรูปร่างเลย โอ้โห
เขาเขาแค่เอาของน้ำมาให้พี่ เขา
ป้าในอันนี้อันนี้หัวตรงหน้า
แบบคือตัวนั้นเขาส่งแบบมาให้พี่
บ่อนั่งอะไร
อืมแบบตัวโน้น
แต่เขาต้องการ
นี่บ่อนั่ง
ข้างใน
สีดี
ตรงไหนตรงไหน
ครับ
อันนั้นมันค้างทำไมมันยาวจัง
ขอเขาเขาไปดูตรงนี้นะครับ อ้าขออนุญาต หนูนี่ก็คือเบาะอีกตัวหนึ่งนี่ครับ
อันนี้ตัวแบบเฉย
อันนี้
อันนี้คือตัวแบบเฉย
ตัวแบบเฉย
เนี่ย
ๆอืม
อันนี้เย็บให้ลูกค้าดู
เนี่ยทำไมมัน
อ๋อ นี่ก็คือผ้าลายข้าวหลามตัดหุ้มอย่างนี้เนาะ
เนี่ย
ใช่ไหมครับ
ลองลองลอง
แล้วก็แปะเข้ารูปทรงก็คือรูปภายในก็คือจะเป็นเหมือนที่ผมพาดูอันแรกเป็นรูปโฟม
เก่าใช่
แล้วก็เป็นหน้าที่เย็บผ้าหลังมาก็ปั๊บอย่างนี้เลยนะครับเพื่อน ก็ขึ้นอยู่กับลายที่เราอ่ะตรงนี้จะเป็นสีขาวสี
เอาทำทุกคน
อะไรก็แล้วแต่ชอบเลือกได้
ใช่
เพราะมันเป็นงานสร้างอยู่แล้ว
ได้
นะครับ ดูก็วาดตามแบบตามลายที่ อ่าเราเลือกมาดูครับ ก็วาดเป็นเป็นตามแบบไปเลย
อันนี้จะประกอบเข้าตัวแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาไปให้คนคนยิงคนหุ้มยิงให้
อ๋อ นี่จะทำให้ดูเลย
นี่กำลังเย็บประกอบ
อันนี้คือจะตัดให้ก่อน
ตัดเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ตัดเรียบร้อยเสร็จแล้ว
เนี่ยก็มาเย็บ
อ๋อ โอ้โห
เนี่ยคนนี้คนสุดท้ายแล้ว
อันนี้คือหน้าที่คนสุดท้าย
หน้าที่สุดท้าย
สุดท้ายละ
ของคนเย็บนะ
อ๋อ ของคนเย็บ นี่คือเบื้องหลังของเบาะรถบัสป้ายแดงหรือที่ผมไปรีวิวมาหลายเจ้า หรือรถบ้านใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วิ่งบนท้องถนนอะปะผมไม่เอ่ยชื่อละกัน แต่ว่าที่เห็นนี่คือ นี่คือการทำงานที่เป็นงานแบบจะว่า handmade ก็ใช่นะ เพราะว่าทุกอย่างทำด้วยสองมือทุกอย่างทำด้วย พูดง่ายๆคือแรงงานคนนะครับ เป็นงานที่ทำมาจากฝีมือคนเลย โอ้โห สุดยอด
ประกบฟองน้ำค่ะ
อ๋อครับขออนุญาตนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ใช้กำมะหยี่เพียวๆอันนี้ประกบฟองน้ำให้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
เขามาฉีดประกบฟองน้ำ
อ๋อแสดงว่าก่อนจะมาเป็นผ้านี่อันนี้เป็นผ้ากำมะหยี่เนาะ
ใช่
อ๋อนี่ยิงกาวแล้วไม่จับไม่ได้ครับจับไม่ได้ แล้วก็เอาฟองน้ำมาติด
มาประกบอันนี้แล้วก็มาวาด
มาประกบเป็น อืม
แล้วก็มาตัด
โอ้ย ไม่ลงลึก
ไม่ง่ายไม่ง่าย
<laughs> ไม่ง่าย นะครับ
พี่เขา ให้พี่เขาเตรียมไม่นี่ให้ตรง
โอ้โห สุดยอดคือทำไมผมถึงมาถ่ายอู่นี้เพราะว่ามันมีประวัติ ย้อนเมื่อกลับไปเมื่อสามปีสี่ปีที่แล้วผมเคยเอารถตัวเองมาให้ อ่าที่อู่นี้ทำนะครับมาหุ้มเบาะให้ วันนั้นรู้สึกว่า จะมาจอดทำอยู่ประมาณ สี่ห้าวันเอารถตีลงมาเลยนะตีเปล่าแล้วก็ยกเบาะลงแล้วก็ แต่ว่าก่อนที่จะเอารถลงมาทำนะก็คือได้มาพูดคุยนะครับเลือกแบบเลือกคุยเลือกแบบสีนั่นสีนี้ นะครับสรุปราคากันเรียบร้อยปุ๊บเบ็ดเสร็จก็ก็ตีรถลงมาเลย ใช้เวลาทำอยู่ประมาณสี่วัน สี่วัน วันนี้มีโอกาสลงมาที่บ้านโป่งก็เลยมา มาเยี่ยม พี่ๆที่โรงงานนะครับยังจำกันได้ ก็เลยขออนุญาตที่เข้ามาถ่าย ให้ เอฟ ซี เพื่อนที่กำลังจะ ทำเบาะ นะครับได้ตัดสินใจ อามแนะนำอู่นี้เลยนะไอ้นั่นแนะนำเลย บางคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้ทำสีรถไม่ได้แต่งแต่ว่าอยากได้เบาะใหม่เบาะเริ่มขาดเนี่ย ผมว่ามาทำแต่เบาะก็ได้ก็ก็จะดูดีขึ้นมาหน่อย ไม่แพงนะครับไม่แพง
ไม่เกินห้าวัน
ไม่เกินห้าวันแต่ว่าเราต้องมาเลือกแบบไว้ก่อน
ใช่
มาเลือกทรงเลือกสี
ถ้าห้าวันน่ะมาเลือกที่นี่ก็ได้
อ๋อมาเลือกที่นี่ก็ได้โอ้โหเร็วมากเลยโอ้
ได้ แต่ถ้าจะให้พี่ตัดเย็บไว้ไม่เกินสามวัน
อืมหมายถึงสามวันนี่คือรวมยกเบาะลงมา
มามาจอดยกยกลงมาทำสีเสริมฟองน้ำ วันที่สามเย็นกลับ
อ่าเชื่อโอ้โหแน่นอนคือคนงานเยอะมาก ทีมงานเราเยอะมากดูแป๊บเดียวเลย แต่แต่ได้ข่าวว่าคือจากวันนี้ถึงสิ้นปีเนี่ยเต็มแล้ว
เต็ม
เต็มแล้วนะครับ
ขอโทษ ขอโทษ
โอ้โหเต็มหมดแล้วนะย้ำว่าเต็มนะไม่ไม่ได้แบบยิงหรือไม่อยากได้เงินนะครับแต่ว่ากลัวทำให้
อยากจะ
เท่าแก่รถที่มามันไม่ทันนะมันไม่ทันแล้วมันเสียอารมณ์อืม
ใช่เดี๋ยวเสียหาย
งั้นช่วงนี้ก็เก็บเงินวิ่งงานไปก่อน
วิ่งงานไปก่อนวิ่งงานไปก่อน
อ่าหลังปีใหม่ว่ากัน
ใช่
อืม
เก็บตังค์ไว้
ครับ นี่ดูสิ คือคุณจะได้งานเนี้ยบงานเนี้ยบทุกตัวเลยคือทุกตัวนี่คืองานฝีมือ
เดี๋ยวพี่พาไปข้างหน้า
ฝีมือทีมมันป่ะป่ะป่ะนี่ครับอันนี้คือตัวผ้าที่จะหุ้มเบาะละ เดี๋ยว จะไปดูวิธี หุ้มแบบฉบับเต็มเหมือนกัน นี่วัดแบบแล้วนะครับเพื่อนๆไปเห็นไหมครับ มันไม่ได้ใช่ง่ายๆเลยนะ ผมว่าความยากมันพอๆกับ อ่าเรื่องของ ขึ้นคือมันงานคนละแนวมันเหมือนงานต่อตัวถังรถบัสเลยนะเนี่ย
อันนี้คือไส้ แล้วพี่ก็ต้องมางอหัวงอเท้าไอ้งอหัวงอท้ายอย่างนี้เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เหล็กอะมันทิ่มก้น
อ๋อ
ลูกค้า
อ๋ออ่าไหนดูสิ
อ่าเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นอย่างนี้พี่พี่ยงเอามาตัวอันนี้ตัดมาเป็นแบบนี้
ต้องแทง อ๋อตัดมาเป็นอย่างนี้แล้ว
แล้วเขาก็ต้องมางองอหัวงอท้าย
อ๋อ
เพื่อไม่ให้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 แหลมแหลมอ่ะทิ่มลูกค้า
อืมโอ้โห
อ่ะงั้นเดี๋ยวอันนี้ดูดูดูอันนี้ไปนะคะดูวิธีการยิงก็ไปแล้วกันเนาะ
ครับครับโอ้
ไม่ต้องผ่าใหม่ไม่ต้องผ่าใหม่ เพราะตัวนี้ของเดิมคอเดิม
อืม
อ๋อได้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  อันนี้ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวพี่ต้องผ่า
คือแต่ละคนน่ะจะมีความชำนาญของตัวเองเห็นไหมครับ
นี่ไปดูอันนู้นก่อนก็ได้ค่ะช่วงรอ
ไปเอาระหว่างรอตัวนี้เนาะ
ช่วยช่วงใส่หลัง ช่วงใส่หลัง
ไปดู ช่วงใส่หลังใช่ไหมครับ อ๋อตัวนี้จะเป็นวัสดุเกี่ยวกับ
ตะแกรงรองแก้วซื้อใหม่หมดทุกชิ้นรับประกัน
ใหม่ ใหม่ทุกชิ้น
อ่า
นี่
ถ้าลูกค้าอยากได้คืนบอก พี่จะเก็บไว้ให้
อืม อืม
จะไม่มีการเอาของเดิมมาเช็ดรับประกันได้
อ๋อไม่ใช่ของเดิม
ไม่ใช่ของเดิม
คือใหม่ใหม่ของหมด
ใหม่หมด
แล้วก็มีทำสีโครงเหล็กด้วย
ด้วย
อืมนี่ครับดูสิครับ ใช้ตะแกรงนี้ใหม่เลยแล้วก็ราวจับมือเนี่ยหลังเบาะนี่ก็ใหม่หมด
พวกนี้ก็ของใหม่หมดรองแก้วก็ของใหม่
อ๋อแก้วน้ำของใหม่หมดเลยนะครับ
ใหม่หมดเลยทุกชิ้น
อ๋อ นี่พามาลงลึกเลย เนี่ยครับ เห็นไหมถึงว่าจะเป็นเบาะมือสองเบาะเก่าแต่ว่าพอเรามันรีโนเวทมาหุ้มใหม่มา ใส่ลวดลายมาซ่อมบำรุงนะครับของพวกนี้มันก็ใช้ได้นานนะ มันอยู่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิบปีนู่นแหละนะครับเหล็กมันแค่เราอาจจะต้องมาเปลี่ยนอะไรสปงสปริง นะครับ แค่นี้ก็ดูดีแล้วเบาะ นะครับ นู่นแต่ละคนก็ทำหน้าที่พี่คนนั้นใส่เบาะ กำลังขันน็อตยึดสปริงนะที่โยก สมมติว่าตัวนี้มันเสียเราก็เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ก็ได้มันอาจจะมีเบาะที่เก่าไปแล้วแล้วแบบตัวโยกมันโยกไม่เข้าใช่ไหมครับ นะครับโยกไม่เข้านอนไม่ได้นู่นมาแล้วมาแล้วดูดูดู มาเป็นคันเลย มาแล้วครับมาแล้วครับนู่นนู่น มีทุกวัน มีทุกคือเอาง่ายคือบ้านโป่งนี่ถือว่าเป็นแบบ ครบวงจรของเรื่องรถบัสไม่ว่าจะเป็น อะไรเครื่องยนต์โครงสร้าง เบาะสีเสือได้มาที่นี่หมดจบเลยที่เดียว เดี๋ยวเราไปดูคนโน้นบ้างนะเดี๋ยวเราเดินไปดูมันกำลังใส่อยู่ครับอืม ส่วนนี้ก็เป็นโครงเหล็กอ๋อ นะครับ เอากันแบบนี้เลย สำหรับติดตั้งเหล็กยึด คือบางที่เนี่ยเบาะมันอาจจะเป็นตัวสเปคเก่าแต่เรามาทำให้มันเป็นสเปคใหม่ยึดที่เห็นไหมยึดขาวางใช่ไหมครับเป็นขาพลาสติก นะครับที่เท้าแขนทำใหม่เบาะเบอร์ สีตัวนี้ใหม่ อ๋อได้แล้วใช่ไหมครับ ไปเดี๋ยวพี่เจ้าของอู่ให้ผมไปดูนี่อีกตัวหนึ่ง มา
ฮัลโหล
ไหนครับ
จ้า
โอ้
แล้วไม่ต้องแก้ใช่ป่ะ
ร้อยอ๋อร้อยอย่างนี้เลย
จ้าทำทำทำบอกมาข้างนอก
โอ้ ผมเห็นผมก็ท้อใจแล้วครับดูสิครับร้อยแต่ละตัวมัดมัด
แต่แต่ก็แต่ก็แต่ที่เป็นบ้าง
อืม อ๋อมัดเสร็จหุ้ม
เออ ได้ได้โอเค โอเคจ้าแล้วหนูอยู่
อืม
โอเคจ้าสวัสดีค่ะ
อืมต้องงอก่อน อ๋อใส่สายเพื่อให้ร้อยแล้วก็ชักดึง อ๋อแค่นี้เฉย โอ้โห นี่ครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ถือว่าหนึ่งโอ้โหทำด้วยความเชี่ยวชาญ ปึ๊บปึ๊บ ยากอยู่นะเพื่อนนี่คือนำนำนำตัวเบาะเก่ามาปรับปรุงพูดถึงนะแล้วนะครับตัวที่เสร็จแล้วก็จะมาเป็นรูปแบบนี้ เนี่ยอันนี้คือหุ้มเหมือนเมื่อกี้พี่เขากำลังทำอยู่ใช่ไหมก็จะมาเป็นตัวนี้เนี่ยหุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยเบาะใหม่นะตามที่เพื่อนๆเห็นเลยเห็นไหมเบาะใหม่ใช่เห็นไหม ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะก่อนที่จะมาหุ้มมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็หุ้มผ้าฝ่ายตัดเย็บก็เหมือนตัวที่ผมถ่ายไปต้นชั่วโมงนะครับ นะแล้วก็มาหุ้มตัวนี้นะครับ สวยเห็นไหมครับ งานทำด้วยมือ โอ้โหเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มห่อละ โอ้โห อืม ถือว่าต้องได้ใช้ความชำนาญมาก แล้วก็ยิงยิงเย็บ เห็นไหมเริ่มเข้ารูปแล้วครับทีนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นรูปร่างตัวเดียวกับเซตตัวที่อยู่ข้างหน้าไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเคไปเพื่อนๆ
อันนั้นเอาเอาเปลี่ยนผ้าออก
อืม แสดงว่าตัวนั้นสีแดงนั้นก็จะส่งมอบแล้ว
เอออันนั้นแกะทิ้ง
แกทิ้ง
ค่ะแล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปใหม่
อ๋อ
ที่กำลังเย็บผ้า
แต่แต่ก็หุ้มสีแดงเหมือนกัน
เอาสีเดิมเลย
สีเดิม
ลูกค้าต้องการสีเดิมว่าเป็นรถเป็นรถเป็นรถของเขาเป็นรถเหมือนกับ
แต่เปลี่ยนผ้า
เหมือนกับ เหมือนกับเป็นโลโก้เขาไปเลยอะสีนี้
อ่าเป็นโลโก้สีนี้อ๋อเขาแค่จะเปลี่ยนผ้าเฉย ป่ะเพื่อนๆเราไปดูของเก่าอันนี้คือของใหม่นะ
อ่านี่ของใหม่
เราไปดูเนื้อผ้าตัวเก่ากำลังดึงออกแล้วเราจะปิดคลิปกัน นะเดี๋ยวคลิปนี้เราไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะก็เอาเป็นแบบพอหอมปากหอมคอ เพราะว่าไม่อยากรบกวนพี่ๆเขาทำงานนะครับใครสนใจก็ เดี๋ยวมาติดต่อได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการ ลอกเบาะหนังเก่าออกนะอันนี้เบาะโอ้แต่พูดจริงๆนะมันก็ยังดูใหม่อยู่เลยนี่ครับเอาแขนออกก่อน แกะแขนอะไรออก ผ้าเอาจริงๆมันก็ยังดูดีอยู่นะผมว่านะ <laughs> มันก็ แต่ ไม่ว่ากันเจ้าของอยากได้ใหม่ ก็ทำการ หรือถ้าเปรียบเทียบเหมือนคนก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่อ่าเปลี่ยนชุดใหม่มันก็ดูดีใช่ไหมครับนี่ เห็นไหมนี่ของเก่าคือถอดแล้วเห็นไหมนี่คือของเก่านะครับ นี่คือของเก่านะ แล้วก็จะทำการ เปลี่ยนผ้าใหม่หุ้มใหม่นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับพอประกอบอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มานอนโครงสร้างเอาไว้ทิ้งไว้ นะครับนอนไว้ อันเนี้ยเห็นไหม ตัวนี้โอ้ตัวนี้เป็นโช้คนะครับตัวนี้เป็นโช้คไม่ใช่สปริงตัวนี้เป็นโช้คแพงเบาะตัวนี้ครับ คือเบาะมันก็จะมีหลายรุ่นหลายเกรดนะครับตัวนี้เป็นสปริงไม่ไม่ใช่สปริงเป็นโช้คแบบ มันจะมีหลายเกรดเบาะมีหลายเกรดมาก มันมีหลาย หลายบริษัทที่ทำนะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ความ ศรัทธาของลูกค้าของคน ทำที่ไหนก็ได้นะ เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนแล้วผมจะทิ้งเบอร์โทรโทรหาเจ้าของคุยเรื่องราคา แต่ย้ำว่าไม่แพงเพราะว่าที่นี่อาร์มเคยเอารถตัวเองมาทำแล้วครับย้ำว่าไม่แพงมาคุยกันได้วิธีทำก็วิดีโอนี้ก็น่าจะชัดเจนพอสมควร ถ่ายให้เห็นถึง อู่ที่ทำงานกันจริงๆเลยนะครับ ก็จะไปเป็นงานมืองานทำมือซะส่วนใหญ่ โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่กำลังดูอยู่แล้วก็อาจจะได้ข้อคิด ได้แนวทางในการตัดสินใจ บางครั้งการที่เราไปซื้อเบาะมือหนึ่งก็ไม่ได้จำเป็นนะ เพราะว่าเห็นไหมสุดท้ายดึงผ้าออกปุ๊บมันก็เป็นโครงเหล็ก เหล็กเก่าใช่ไหมพ่นสี สมมติว่าหนังฟูบตัวนี้ใช่ไหมมันแฟบเราก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนหนังใหม่หุ้มใหม่มันก็มันก็ดูดีแล้วนะครับ สำหรับเรื่องเบาะนะครับ ผมว่านะ เพราะว่าเบาะใหม่มือหนึ่งโครงเหล็กใหม่นะ หลายแสนนะครับ หลายแสนนะครับ แต่หุ้มเอามาหุ้มใหม่ปรับปรุงเนี่ยหลักหมื่น หลักหมื่นนี่สบายกระเป๋าแน่นอนนะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ย ไอ้เหล็กพวกเนี้ยที่มันไปเป็นมือสองเขาก็นำไปปรับปรุง เปลี่ยนสปริง เปลี่ยนแกนตัวโยกพวกเนี้ย นะครับ เฉยๆ งั้นเบาะที่ติดอยู่กับรถบัสมาแค่มาหุ้มใหม่ก็ดูดีแล้วครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ให้ขึ้นให้ลูกค้าดู
อ๋ออ่ามาดูตัวนี้
ว่าชอบไหม
อ๋อ อันนี้คือตัวตัวอย่าง
ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนได้ ถ้าไม่ชอบ
อันนี้คือขึ้นแบบถ้าถ้าลูกค้าไม่ชอบสีก็รีบเปลี่ยนได้
ขึ้นแบบ เปลี่ยนได้ในขณะที่พี่ยังไม่ได้ตัด
อืม อ๋อ
อ่าสมมติบอกพี่ผมอยากได้อันเนี้ยเป็นสีเข้มกว่านี้อ่ะเปลี่ยนได้
อ่าเปลี่ยนได้
พี่อันนี้เปลี่ยนได้พี่คิ้วเส้นนี้อยากได้สีทองเปลี่ยนได้
อืมอืมอืม อืม อันนี้ใช้เวลาทำนานไหมครับ อ่าสมมติสี่สิบตัวรถบัสหนึ่งคัน
ไม่เกินห้าวัน
ไม่เกินห้าวัน
ห้าวันจบ
อืมห้าวันจบนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ขอถามราคาถ้าเป็นแบบนี้เลย
ที่นั่งละพัน
ที่นั่งละหนึ่งพันบาท หนึ่ง
ทำมาแปดปีแล้วไม่ได้ขึ้นเลย
ถ้ามาแปดปีไม่ขึ้น
ราคาที่นั่งละพันแปดปีแล้ว
หนึ่งพันนี่รวมยกลงยกขึ้นไหม
ยกลงยกขึ้นทำสีซ่อม ทุกอย่างจบที่หนึ่งพัน
จบจบที่หนึ่งพัน สามารถเลือกสีได้ในราคานี้
ใช่
อ่า
ได้ทุกสีได้ทุกเฉด
โอ้โห
ส่งเกรงใจลูกค้า
แต่แต่ไม่รวมโซฟา
ไม่ลงโซฟาค่ะไม่ลงโซฟา
อ๋อ มีแต่เบาะอย่างเดียว
อ่าโซฟาพี่ต้องดูขนาดโซฟา
อ๋อ แต่เสียใจนะ ถ้าใครจะรถเข้ามาทำจากวันนี้ถึงสิ้นปีไม่รับแล้ว ให้ให้ให้เพื่อนๆเก็บตังค์ไว้ก่อน
เก็บตังค์ไว้ก่อนเก็บตังค์ไว้ก่อน
นะครับ โอเค อ่ะ เอาแค่นี้ใครข้องใจอยากถามอะไรไง เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ที่ล่างละหนึ่งพันนะ ตามคลิปเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบเลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดีครับ